ทาง น้ำเสียงไพเราะมีพลังแล้วก็
คะแนนความสวย
อักขระควบกล้ำมันใส่กับหมอลำบ่ได้ได้ลูกหลานอักขระควบกล้ำห้ามเด็ดขาด
คะแนนความสวยล่ะคะ
คะแนนความสวยกรรมการเต็มค่ะสกอร์ระเบิด
อุ๊ย
ใช่ค่ะ คำควบกล้ำไม่ได้มีแค่ภาษาไทย ขนาดรอเรือยังกลายเป็นมอม้าและมอ มากหัก
ความฮัก
ควบหนักนะ
เออ
ขนาดควายถ้าเขาออกควายนี่ว่าไม่ได้เลยเพราะว่าบ้านเขาเอิ่นควายเนาะลูกเนาะ ฉะนั้นเวลาแม่พูดควายลูก
แม่แม่ แล้วบอกอร่อยแม่เรียกว่าอะไร
เหมือนฝั่งสาวน้อย
หืม
ทำไมต้องเลียปาก
แมน
ทำไมต้องเลียริมฝีปาก
ไม่ลิปแห้ง
อ๋อลิปแห้งอ๋อ ความสวยกรรมการ
ความสวยการยืนหนึ่งแค่นั้นค่ะสกอร์ระเบิดต้ม
สกอร์ทะลุ
ถ้ามีการสกอร์อันนี้คะแนนอุ๊ยฉันต้องรีบไปเยี่ยวนะนี่เพราะว่าชุดแม่เยี่ยวมันต้องถอดออกหมดเลย
เออไปที่ละแม่
ก็สิเป็นนางป่านมอยู่เหี่ยวบัดนี้
แม่ระวังเขาติดกล้องนะ
ก็เลยเอาเสื้อแบบนี้เสื้อแบบให้นมลูกอันนี้อยู่บ่ไม่รู้อ่อนเขาให้นม
อ๋อ
ชุดตัวนี้แรงบันดาลใจมาจากการให้นมลูก
ชุดตัวนี้เลยนะแม่
แรงบันดาลใจมาจากเสื้อคลุมแม่ให้นมลูก
อ๋อ สาธิตสิคะเวลาให้นมลูกทำยังไงดี เออ
ที่แรกก็จังสีก็ก่อนเนาะ
คลึงทำไมต้องคลึงอ๋อให้มันพร้อมเหรอให้มันคัดเต้ามันคัดเออ
บ้านเขาก็เอาลูก นี่ค่ะ เอาก็เฮ็ดให้นมมันแตกน้ำมัน
โอเคเออ
ขยายหัวหูหัวนมน่ะให้น้ำมันออกแล้วก็บีบหัวมันถิ่มก่อนจึงให้ลูกกิน
เออ อ๋อโอเคปิดก่อนปิด
ใช่ค่ะปิดทิ้งก่อนใช่ค่ะแต่ปกติมันก็ซึมใส่เสื้อแล้ว
หนึ่งปิดก่อนเออ บันนี้ก็กดหัวลูกเลยบอก ฮะแม่
อี บอกไปเรื่อยๆล่ะ
แล้วทีนี้ลูกอิ่มป่ะทีนี้
นะคะ
ทำยังไงต่อ
ไก่พ่อมันกินต่อมัน ลูกนี้อิ่มไหมพ่อกินต่อเวลาเราให้ลูกกินนมก็พยายามให้ซ้ายให้ขวานี่แหละสาเหตุที่นมผู้หญิงไม่เข้ากัน
บอ เออ อืม ไม่แล้วทีนี้ถ้าแม่หิวนมเหรอเอานมตัวเองมากินไหม
ไม่บ้าหรือเปล่านี่ จุบหัวนม น้องเอิร์ธตัวนั้นมันเป็นสไตล์ตะวันตกแน่นอนนะล่ะ
แม่ ทำเป็นบ้าหรือเปล่า
เลิศแห้ง
สไตล์ฝรั่งเศสไงแม่ นั่น เออมองอย่างมองจิงโจกเหรอ
โชว์ขนตาโชว์ขนตา
อ๋อโชคขนตาแม่ขนตาหอยแครงมากเลยนะ
เขาประกาศนะ
ทำไมไม่พูด
จะต้องรีบเยี่ยวก่อน